แล้วแท่นประหารมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เจ้าหมวกฟางเจ้าหมวกฟาง
โอ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเนาะ
นี่ไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ
เออเอออยู่ไหน แล้วมันอยู่ตรงที่นั่น
แท่นประหารอยู่ไหนอะ
หรือว่าทางโน้น
Thank you.
เอ๊ะ เฮ้ย เมื่อกี้นี่มัน
หืม อืม เฮ้ย เสียงอะไรอืม เฮ้ย ไม่มีไม่มีเฮ้ยคิดไปเองมั้ง เฮ้ย มีมาอีกละ
เจ้าบ้านั่น เอาจริงเอาจังไม่เป็นหรือไง